โอเคก็กราบสวัสดีสมาชิกพระเจไดห้องเต้ทุกคนกันด้วยนะครับ ก็วันนี้อยู่ในเกมของ pokemon4399 ในเวอร์ชันของ อ่า หนึ่งจุดหนึ่งจุดศูนย์ อ่า ก็ E สำหรับ อี พี นี้ อี พี เท่าไหร่วะ อี พี ที่ อ่า ห้า หรือ อี พี ที่สี่วะ หรือหก อ่ะช่างมันเถอะ ไม่เคยจำ อี พี ได้อ่ะเออ ก็สำหรับ อี พี นี้ก็เคยพูด อ่ะ ไม่เคยพูดอ่ะ ได้พูดไว้แล้วสำหรับ อ่า อ่า อะไรวะ อี พี ก่อน อ่า ที่บอกว่าจะมา อ่า ดูว่าเวลาของการตีด่านอ่ะ หรือว่าผ่านด่านหนึ่ง นะ ในหนึ่งด่านนั้นน่ะ ใช้เวลากี่นาที อ่า โอเค ก็เริ่มเลย แต่ว่าขอตัด ขอตัดภาพก่อนแล้วกันนะ เออ ขอตัดไปตอนที่ตีสองด่านนี้จบก่อนละ แล้วค่อยมาใหม่ โอเค กลับมาแล้ว แล้วปิดก่อน ดูเพลิน ดู YouTube เพลิน ก็มาเริ่มต่อส่วนไอ้ อ่า ภารกิจน่าจะไปตียิมแล้วมั้ง ถ้าจำไม่ผิด ไม่จำไม่ผิดแหละ มันใช่แน่นอน เออ มันให้ไปตียิมอะ แต่ไม่ ไม่เอา คนอย่างข้ายังเราจะไปตียิม ไม่ เอาไว้คลิปหน้า เผื่อ เผื่อไม่มีคลิปลง เข้าใจ <laughs> เข้าใจ โอ้โห ดูดิ แล้วก็ด่านนี้จะมีสามบล็อก แล้วก็สามบล็อก สาม อ่า มีกี่บล็อกวะ สอง สี่ หก เจ็ด อ่า เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด ใช่ปะ ใช่ปะวะ ใช่แหละ อืม อ่า ยี่สิบเอ็ด เราต้องผ่านด่านให้ถึง ยี่สิบเอ็ด เพื่อปลดล็อก โอ้โห แต่ละด่าน ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ทั้งนั้น ถ้างั้น ยี่สิบเอ็ด อ่า สอง สี่ หก แปด ยี่สิบเอ็ด คูณแปด อ่า แปด หนึ่ง หกร้อยหกสิบแปด ด่าน โอ้โห เยอะเกิน ชิบหาย ก็เอา เอาไว้ เอามาต่อกันเลย โอ้ เดน ดินแดนมา ดินแดนแห่งสวรรค์ ใช่ไหม หรือว่าเกาะ เกาะลอยฟ้า เออ เพราะว่ามันเป็นเมฆ ไม่รู้มโนไปเองอะ จังหวะนี้อะ ก็ดูเวลาก่อนแป๊บ โอเค เวลาตอนนี้อยู่ที่ อ่า สอง นาทีสี่สิบ อ่า สี่สิบเจ็ด นะ เออ เอา เอาง่ายๆว่า สาม นาทีแล้วกัน เออ นับจาก สาม นาทีไปเลย เราจะ อ่า ใช้เวลากี่นาที อ่า ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรขอโทษนะ ดักเผื่อไว้ก่อน เผื่อจะมีเสียงรบกวนอะไรแทรกเข้ามา นั่นไงพูดไม่ทันขาดคำ เสียงมอเตอร์ไซค์มาแล้ว ข้ามีฮาคิสังเกตอย่างนั้นหรือ ล่วงรู้อนาคต อ้าว ต่อไป ก็ไปเร็วๆนะ ก็อยากรู้ว่า ยี่สิบเอ็ด ด่านใช้เวลาเท่าไหร่ บล็อกหนึ่งผ่านให้สาม โอ้ยเหี้ย เจ็บ ติดขี้ด้วยนะนั่น อ้าว หิวอีก โอ้โห บันไลอะไรวะ เออ จะตายนะ โอ้โห หิว จะทำอย่างนี้ไม่ได้ snowman snowman จะทำอย่างนี้กับเราไม่ได้ อันตียัดแม่งไอ้เหี้ย โอ้โห snowman แม่ง เถื่อนจัด return หนึ่งครั้ง snowman ใจเย็นๆ snowman snowman ใจเย็นๆ เฮ้ย จะตีอย่างนี้ไม่ได้นะเฮ้ย โอเค ตาย โอ้โห เล่นซะเหนื่อย โอเค ต่อไป ฮิวโปเกมอนแป๊บ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา โอเคต่อ ก็จะตัดแบบตัดตัดช่วงนิดนึงนะ ไม่รู้เป็นอะไรอ่ะ เคยแบบความรู้สึกไหม เวลาที่ อ่า อัดคลิปหรือว่าเล่นเกมอ่ะ เอาง่ายๆ ในเวลาเล่นเกมน่ะ มันจะมีบุคคลบุคคลหนึ่งอ่ะ มาไซส์เรา อ่า นั่นแหละ นั่นแหละคือสถานการณ์ในตอนนี้ เชื่อเลยว่าทุกคนเคยเป็นอ่ะ เออ ไม่แม่กับพ่อ ไม่พ่อกับพี่ พี่กับน้องอ่ะ เออ มันต้องมีสักคนอ่ะ ที่เวลาเล่นเกมแล้วก็ เฮ้ย ไปทำนั่นทำนี่ให้หน่อยดิ เออ ประมาณนี้ นั่นแหละคืออารมณ์ โอเค ไปไปไป ก็สำหรับ อ่า อี อ่า ทุย อี พี ก่อนที่ลงไปอ่ะ ไม่ได้เล่นนอกรอบเลยนะนะ แบบไม่ ไม่ค่อยมีเวลา ไม่รู้ขี้เกียจ เออ ตอบตรงๆอย่างเงี้ยแหละ ขี้เกียจ โอ้โห โจมตีไม่เข้าอ่ะ ไม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่โจมตีไม่เข้า ไม่โจมตีอ่ะ มันติดอัมพาตหรืออะไรวะ เอ้ย เสื่อยอ่ะ <coughs> น่าจะอัมพาตนะมั้ง เดี๋ยวเดี๋ยว <coughs> ปาไปห้านาที ไม่ เอ่อ แต่ก่อนสี่นาที นับสามนาที ผ่านไปสองนาทีแล้ว เออ เอาอีกแล้วมึงเนี่ย ปั่นป่วนจัด อ่า <coughs> เสียดายไปเหอะ โอ้โห มึงจะบัฟอะไรเยอะแยะ ไอ้เหี้ยฮิวอยู่นั่นแหละ อีตายเหอะ กูขอร้องอ่ะ กูขอละ เออ ตายไปละ ไม่ตายเลยอีกเก้า โอ้โห บัฟอีก ไอ้เหี้ย ตายไปซะ
ก็ ตัดอ่าช่วงที่ตัดภาพไปก็ ปรากฏว่า งานครับ ใช่ ไปทำงาน แล้วก็ไม่ได้อัดคลิปเลย จนเช้าวันใหม่ นี่ตื่นมาก็ยังไม่ได้ล้างหน้าเลยนะเนี่ย อัดคลิปไว้ก่อนเลย ก็สำหรับอ่า ในช่วงวันนี้ ที่ผมพูดไปว่าอ่า อะไรอะจะไม่ตียิมแล้วผ่านด่านไปใช่ไหม ปรากฏว่า มันไม่ มันล็อกอยู่ ใช่ มันไม่ให้ผ่าน ต้องไปตียิม งั้นเอาเป็นว่า อ่า อี พี นี้ตียิมไปก่อนแล้วกัน ส่วน อี พี หน้าค่อยมา อ่า วัดกันใหม่ ว่า จะใช้เวลานานแค่ไหนสำหรับการ อ่า ตีปลดล็อกด่านหนึ่งด่าน อาจจะไปให้ มาดิ ยึด โปเกมอนเทพๆยึดมาหมด โอเค โปเกมอนไม่รู้จักจับมาหมด เลเวลห้าสอง ห่างกับเราเลยนี่หว่า ใช่ไหม โอ้ ฟิวหิมะ เราก็เราเป็นธาตุแสง ไม่ใช่ธาตุหิมะ ก็เอาเป็นว่าใน อี พี นี้เรามาตียิมแล้วกันนะสำหรับ อี พี หน้าค่อยไป อ่า ผ่านเปิดปลดด่าน แต่ว่า อ่า ปลดไปแล้วด่านหนึ่ง เปิดหมอกเหรอ อะไรวะ skill อะไรวะ ผมจะได้ไปเรียน skill ใหม่สำหรับตัวนี้ โอ้ skill ใหม่ อะไรเนี่ย เพิ่มพลังโจมตีเหรอ แล้วก็พลังป้องกัน น่าจะใช่มั้ง ก็เซมวยเดาไปทั้งหมดอะ ติดแข็งด้วยนะ ทำให้ โอ้โห ติดแช่แข็งอะ ดูดิ ตีไม่ได้เลยอะ โอ้โห ไม่ไหววะ ดูดิ ต้องไปเรียนท่า โอ้ มังกร งู งูติดปีก อะไรเนี่ย ติดตาลายอีก บันไลละ แม่งในภาค ในภาคนี้เหมือนว่าจะมี skill buff เยอะนะ เออ มี skill buff เยอะนะ แบบ เอ่อ ใน ใน อี พี แบบ อ่า ล่าสุดในเวอร์ชัน เท่าไหร่วะที่ผมเล่นจบไปอ่ะ เออ มัน มันมีแค่ buff อ่า ลดพลังโจมตี เพิ่มพลังโจมตี ลดพลังป้องกันอะไรประมาณนี้อ่ะ มีแค่นั้น ไม่ค่อยเห็นแบบสถานะอื่น ที่เคยเห็นมาก็มีอ่า ติด อ่า อะไรวะ อัมพาตเหรอ หรือว่าทำ ทำให้อ่อนแอลงอ่ะ ทำให้ใช้ skill ไม่ได้ อ่า แล้วก็ติดแส้แข็งที่เป็นหิน อ่า ติดกลายเป็นหิน แล้วก็ skill buff อ่า อะไรวะ ไม่ให้เปลี่ยนโปเกมอน ติดสถานะ อ่า อะไรอะ พิษ อ่า มี มีไม่มากเท่า อ่า เวอร์ชันล่าสุด ไม่ใช่ล่าสุด เวอร์ชันเก่าๆอ่ะ เออ โอเค โอเค จบแล้ว อยากไปต่อ เดี๋ยวเซฟไปก่อน เดี๋ยวมาไปเปลี่ยน เอาแล้วค่อยเข้าเปิดมาสเตอร์เลยแล้วกัน ก็เสียงจะแปลกๆนิดนึงนะ เพราะเพิ่งตื่น อารมณ์คนเพิ่งตื่น ก็ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะได้ลงตอนไหนนะ ก็นาน แบบไม่ค่อยมีเวลาอัดคลิปอะ ทุกครั้งแหละที่มาอัดคลิปอะ จะมีพูดเลยว่าไม่มีเวลาอัดคลิปก็ จริงนะ มันไม่ค่อยว่างอะ แตกเลเวลเลเวลห้าสิบอะ เดี๋ยวแป๊บนึงขอฮิวผมก่อน <coughs> บอกก่อนนะว่าไม่ใช่ข้ออ้างหรืออะไรนะ ติดงานจริงๆอะ เดี๋ยวจะมีคนคิดว่า พี่ข้ออ้างฮะ ผมไม่เชื่อ พี่ต้องขี้เกียจอัดคลิป เออ จะพูดยังไงอะ จะว่าขี้เกียจมันก็ มันก็ใช่ฮะ มันก็ใช่แต่ว่า อ่า มันงานเยอะอะ เออ ถ้าพูดง่ายๆก็ อ่า อัดคลิปอะ ถึงผมจะขี้เกียจแต่ผมก็ยังอัดใช่ไหม <coughs> ถึงจะขี้เกียจยังไง พอถึงเวลาอัดคลิปผมก็ หรือว่า อ่า นาน นานแล้วที่ไม่ได้อัดคลิปผมก็มาอัด อ่า อันนี้อะไรอ่ะ อ่า ต่อสู้แมว ครับครับครับ โอ้ อ๋อ นี่ อ่า อธิบายเลย ก็สำหรับ อ่า ใครถึงเลเวลห้าสิบนะ เกมนี้ ต้องไปตียิม ไม่ใช่ตียิมหรอก ตีผ่านไปเรื่อยเพื่อเอา อ่า ของมาแลก ก็ แนะนำที่จะให้แลกก็ เนี่ย ไอเนี่ย ลูกแก้วสายฟ้า จะเป็นนะ เอาไว้วิวัฒนาการของโปเกมอน ก็เป็นที่ขายแต่ว่า น่าจะนาน เพราะว่าไม่รู้ว่าตีทีจะได้ อ่า เหรียญตามมาเยอะแค่ไหน สำหรับภาคนี้การหา อ่า อุปกรณ์ ไม่ใช่อุปกรณ์ เป็น อ่า วัตถุดิบในการวิวัฒนาการน่ะ มันหายาก <coughs> ส่วน อ่า ในภาคของล่าสุด นั้น เอ่อ มันหาง่าย เพราะว่ามันมีร้านให้ซื้อเลย แล้วก็แค่ช้อปปิ้ง แล้วก็เอาไปวิวัฒนาการ ก็นะ ภาคเก่าเนาะ ก็
Yeah, it's our time to shine. Yo, that's the kind of state of mind you gotta combine with hard work and time. You gotta climb to the top. Don't let yourself drop till your heart stops. Let this beat rock. Got a new clock and a new stock for this new rock. Just let your mind loose from the new stock. Drunk off the goose, yeah. Thinking that I'm Tupac. Yeah. Getting caught with a few thoughts, cause I'm, I'm too lost. Off the speakers can't even handle me. Even what I got, nobody's gonna drain my energy. And I will never stop, I'm motivated by enemies. Setting up shop so everybody remember me. And no, I am not going through life regretfully. I'd rather work non-stop, what they call incessantly, than work some odd job just to live life pleasantly. Already got lost in my mind, not a fantasy. I'm getting for the forgotten soul, so stop, drop, and roll. You lost all control and pop off your bold. I got squat, I fold, I'm not bought, I'm sold. My stock rocks, it's gold. Hey, knock, knock, behold, it's tick tock to close. I ain't stopping though, it's hip hop, you know. Or is it rock and roll? I'm not dropping dough, no, my pockets grow. You can't stop the show, so get rocking on.
So let me break, break, break it all down for you.
I ain't never giving up, I ain't never
You know I'm take, take, taking that crown from you.
I ain't worried about ya, I ain't
So let me break, break, break it all down for you.
I ain't never giving up, I ain't never
You know I'm take, take, taking that crown from you.
I ain't worried about ya, I ain't here to make friends.
Yeah, I ain't never slowing down, keep on going till I'm down. Yeah, no, I'm never slowing down, cause we're blowing up now. Yeah, I ain't never slowing down, keep on going till I'm down. No, I'm never slowing down, cause we're blowing up.
I carve words like a weapon, attack with no questions. In my own section and they still disconnected, cause their mind's been infected and they're filled with objection. Too filled for recollection, so we're losing all attention. They don't know I'm in contention, cause I'm gaining their attention, cause I'm making a connection. Lyricism and aggression got me feeling my ascension. In my passion, my profession, I'm attacking my obsession, taking action and progressing. Ah, I go off on the enemy, that's what makes them scared of me. Make my plans carefully, then execute them daringly. They say I act recklessly, but that's why I'm effective. See, you can't predict my tendencies, I offer no transparency. Some people think I'm lost, others think I'll be a legend. I'm never gonna stop till I'm one above second. And my thoughts at the top, but my mind stay present.
Yeah,
Don't let your dreams stop, cause dreaming is a blessing.
yeah. Yeah, they doubt me all the same. Told me I won't make a name, but it's not about the fame, it's about keeping me sane. So I stay within my lane, feel my blood pump through my veins, feel adrenaline, no pain. Welcome all to my domain. Yeah. So let me break, break, break it all down for you.
I ain't never giving up, I ain't never
You know I'm take, take, taking that crown from you.
I ain't worried about ya, I ain't
So let me break, break, break it all down for you.
I ain't never giving up, I ain't never
You know I'm take, take, taking that crown from you.
I ain't worried about ya, I ain't
So let me break, break, break it all down for you.
I ain't never giving up, I ain't never
You know I'm take, take, taking that crown from you.
I ain't worried about ya, I ain't
So let me break, break, break it all down for you.
I ain't never giving up, I ain't never
You know I'm take, take, taking that crown from you.
I ain't worried about ya, I ain't here to make friends.
น่าจะไม่ตาย ไม่ตายอ่ะ ติดสา ติด เอ้ย ติดง่ายด้วย ซาไปดิ ช้าไปดิ อ้าว รอบนี้ไปติดแต่ตาย อือชนะชิวๆอะครับ โอเค โอ้ มี มีนัดประชุมด้วยว่ะ แอนิเมชันใหม่ ในที่สุดก็เปิด อ่า ม่านใหม่ๆใน อี พี ที่เท่าไหร่วะ ไม่รู้ จำไม่ได้ โอเค โอเค ให้ไปไหนต่อ แล้วก็ไปตีด่านต่อ เสื้อดิ นั่นไง ภารกิจเราหลักๆก็มาตีด่านนี่แหละ ไม่มีอะไรมาก โอเค เซฟ อ่า ก็ อ่า ผมได้เปิดด่าน อ่า ตีไปแล้วหนึ่งด่าน ก็ยังเหลืออีกเยอะอยู่พอสมควร ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ตีมจบไปแล้วกัน ส่วน อี พี หน้า อ่า อี พี หน้าค่อยมาดูกันว่าจะใช้เวลานานแค่ไหนสำหรับ อ่า หกด่านที่เหลือ ที่ยังไม่ได้เปิด อ่า เดี๋ยวอัพค่า เอาไป เอาไป อัพ อัพ <coughs> อะไรวะ อัพ นี่แน่ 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 ยัด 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 เราต้องโปรให้ถึงที่สุด ขนาด ขนาดนี้โปรนะเนี่ย ยังเล่นยากขนาดนี้เลย อะไรเนี่ย ไม่พอ เอาไป ใช้จนเหรียญไม่พอ คิดดู เอาแป๊บ ไปกด อ่า กดเอา อ่า มา มากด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 มากดมากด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  ก็ เสียงกดเงินก็น่าจะรำคาญนิดๆหน่อยๆ ก็ไม่เป็นไร โอเค แค่นี้ก็คงพอ พอก่อน โอเค เลโคซ่ายัด ว่าอยู่ทำไมเลโคซ่าถึง อ่า อะไรอะ ตี <coughs> ตีอืม เอ้ยเสียงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย นี่แหละ อาการของเพิ่งตื่นนอนก็จะประมาณนี้ เอ่อกลาดอนไม่ได้อัพเวลขึ้นเลยวะ เออทำไม รำคาญเสียงตัวเองจังวะ เหมือนกับเสียงแบบ เหมือนเหมือนคนคอแหบอ่ะเออเหมือนคนที่เป็น อ่า ไข้ไออ่ะเออเป็นโรคไอ แล้วทำให้คอแบบ เอ่อ ขาดน้ำ แล้วเสียงมันจะ เออ เท่าที่ยิงละทุยเท่าที่ได้ยินแหละ เบอร์ชิบหาย เพิ่งตื่นมาก็ เออ นี่แหละ อ่า ส่วนเมื่อคืนนี่ก็นอนดึก ถามว่าทำไมนอนดึก ดันแรงฮะ ดันแรงเกมโมบาย ก็ติดงอมแงมฮะ เกมโมบายอย่าทำ โอเค แค่นี้ก็เทพถูพอละ ก็ อ่า ไปก่อนแค่นี้แล้วกันนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็จบเอาไปเพียงแค่นี้ คลิปหน้าเราจะมาดูดูกันว่าหกด่านที่เหลือจะใช้เวลา นานแค่ไหนสำหรับปลดด่าน นะหนึ่งด่านในหก อ่า ในหก บล็อก อ่า แล้วก็หกบล็อกจะมีสามด่านให้ผ่านอีกครั้ง ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะ ช่วยเป็นกำลังใจให้หน่อย กดไลค์ ให้ถึงห้าไลค์หน่อยแล้วกัน เออ อยากเห็นสักครั้ง ให้มันถึงสักครั้งเหอะห้าไลค์อ่ะ ก็ไม่ได้ขอมากนะ แค่ห้าไลค์ ส่วนคนติดตามก็ร้อยกว่าละ แค่ห้าไลค์ขอละ แบบให้มีกำลังใจ หน่อยเหอะ เออ ก็ไปละ บาย รักคนดูนะครับ ไปละ